สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับเจอกันในรอบดึกนะครับผมคลิปนี้ก็ จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆมาแค่สายรูดนะครับเนาะก็ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเมื่อคืนนี้มาสายรูดรอบเดียวก็คือ ดาวโจนส์ VIP นะครับลาวกาชาดแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นั้นหลุดนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆสำหรับในวันที่ สิบเจ็ด นะครับวันพุธนะครับแนวทางของเรา อืมไม่ใช่นะครับวันที่ สิบเจ็ดนะคืนวันที่ สิบเจ็ด วันอังคารนะครับเนาะปลายจะไปวันพุธแล้วนะครับพี่ๆเนาะ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาด ลาวกาชาดนะครับพี่ๆอืมปากกา ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆเลขศูนย์กับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่เจ็ดนะครับตัวเน้น ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับคืนนี้ ได้แปดกับสอง สายรูด ให้ไปที่เลขแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า สามตัวสองแปดหนึ่ง ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ของเรานะครับเดี๋ยวนะครับ หุ้นดาวโจนส์ผมให้ไปที่ เลขหกกับเลขเก้า สายรูด ให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ สามตัวหกเก้าสี่นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนวันนี้น้องแอดก็ขออวยพรให้นะครับแนวทางเข้าเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ